เพื่อนๆที่มีบ้านพร้อมสวนและต้นไม้ ช่วงเทศกาลนี้ห้ามพลาดไฟสายพลังงานแสงอาทิตย์นี้ ยาวถึง 30 เมตร มีหลอดไฟสว่างสูงถึง 300 ดวง เพิ่มความสดใสให้กับเทศกาลของคุณ ใช้แผงพลังงานแสงอาทิตย์ในการจ่ายไฟ ไม่ต้องเสียค่าไฟตลอดทั้งปี ชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งสามารถให้แสงสว่างได้นาน 100 ชั่วโมง ระบบตรวจจับแสงอัจฉริยะรุ่นอัปเกรด ชาร์จอัตโนมัติในตอนกลางวันเปิดไฟอัตโนมัติในตอนกลางคืน แค่แขวนไฟสายนี้ บรรยากาศเทศกาลก็จะเพิ่มขึ้นทันที ฟังก์ชันเปลี่ยนสีได้ไม่จำกัดให้คุณปรับโหมดไฟได้อย่างอิสระ แสงสีอบอุ่นให้ความรู้สึกอบอุ่น แสงสีสันสดใสสร้างความสดใสหลากหลาย ออกแบบกันฝนกันน้ำกันหนาว อายุการใช้งานยาวนาน ไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นระเบียง สวนหรือบนต้นไม้ ก็สามารถตกแต่งได้อย่างง่ายดาย เมื่อค่ำคืนมาเยือน แสงไฟสีสันสดใสจะส่องสว่างทั่วทั้งสวน บรรยากาศแห่งความสนุกสนานในเทศกาลจะเพิ่มขึ้นทันที ตอนนี้มีโปรโมชั่นจำกัดเวลา ลดราคาจากราคาปกติถึง 80% ข้อเสนอที่ดีขนาดนี้ไม่ควรพลาด คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อทันที นำความงดงามของเทศกาลนี้กลับบ้านเถอะ